รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สนับสนุนโดย Audace Extra Tonic และแชมพู
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปถึง วันนี้นะครับเทปเป้จะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับแขกรับเชิญคนสำคัญครับ ซึ่งท่านเป็นคนที่รักในสิ่งที่ท่านทำมากๆ และท่านก็บริหารธุรกิจจนประสบความสำเร็จเจริญไปสู่ระดับโลก โอ้โหน่าอิจฉาจริงๆเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับ ท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการตอบแทนสิ่งดีๆคืนสู่สังคมนั่นเอง แต่ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ตามผมไปพบกับท่านเลยดีกว่าครับ ไป
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ โอ้โห คุณอาคมครับ ผมได้มาเจอตัวจริงนะครับ ตราโลโบเนี่ยเทปบอกเลยว่ารู้จักมาตั้งแต่เด็กพอโตมานี่เห็นเลยครับ
อ๋อแล้วครับ
อยากจะรู้จริงครับว่า ชีวิตวัยเด็กของคุณอาคมเนี่ยเป็นยังไง เริ่มต้นมายังไงบ้างครับ
ชีวิตวัยเด็กผมเกิดมาเป็นลูกชายคนที่สองก็คือมีพี่ชาย
ครับ ฮะ
แล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งแต่ว่าเป็นบุตรบุญธรรม
ครับ อืม
ก็เป็นตระกูลที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะถ้าเทียบกับครอบครัวทั่วไปในประเทศเรา
ครับ
<laughs> ทางฝ่ายแม่ก็ญาติเยอะทางฝ่ายคุณพ่อก็ญาติเยอะ
ครับ ฮะ
ส่วนทางคุณพ่อเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะก็ทำมาค้าขาย
ครับผม
ค้าขายก็มีร้านเปิดสั่งนำเข้า สินค้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารด้วยซ้ำ
อ๋อก็ทำการค้าอยู่แล้ว
แล้วก็เอามาขายนะทำการค้าอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนญาติทางด้านคุณแม่เนี่ย ทำขนมขายด้วยซ้ำ
อ้าว
นะฮะก็คือ
อยู่กับการค้ามาตลอด
อยู่กับการทำอาหารไทยๆนะฮะ
ทำอาหารอืมครับ
ทางด้านแม่อย่างที่บอกทำอาหารไทย
ครับ
ทางด้านคุณพ่อก็ค้าขายมีหนำซ้ำคุณย่าผมเนี่ยยังไปเอา
ครับ
พริกไทยจากเมืองจันทร์นะสมัยก่อนเรียกจันทบูรณ์แล้วก็เอามาขายในกรุงเทพ
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าในชีวิตเราเนี่ยจะเห็นเรื่องทั้งการค้าเรื่องอาหารเรื่องอาหารไทยทำขนมไทยทำอาหารไทยเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวัน
ครับ คือเคยชินกับเรื่องของ อยู่กับเรื่องของอาหารการทำอาหารมาตลอดเรียนที่ไหนครับตอนเด็กๆเลย
ใช่ ครับ แล้วตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งไปเรียนประจำ ซึ่งเป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ รันทดนิดๆนะเพราะว่า
<laughs> ห่างบ้านห่างบ้าน
ห่างบ้านคิดถึงบ้านมากช่วงนั้น
ครับ
แล้วก็กลับมาก็มาเรียนโรงเรียนอำนวยศิลป์ได้แค่ปีเดียว
ครับ ครับครับ
แล้วก็ชวนกับเพื่อนไปสอบที่ โรงเรียนสวนกุหลาบ
อ่าติดด้วย
ตรงสะพานพุทธตรงนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ติดแล้วก็เรียนจากนั่นจนถึงจบมปลายก็คือม .8 นะฮะ
ครับแล้วไปต่อมหาลัยที่ไหนครับ
แล้วก็ต่อที่มหาลัยธรรมศาสตร์
โอ้โห
คณะเศรษฐศาสตร์
ความฝันแต่ผมไม่เคยได้ <laughs> แล้วหลังจากจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วคุณอาคมไปไหนต่อครับ
อ๋อครับไปเลยครับรออยู่เมืองไทยประมาณแค่ประมาณไม่ถึง2 เดือนผมก็ไปต่อเมืองนอก
อ่าฮะ ไปที่ประเทศ
ประเทศอเมริกาครับ
โอ้โหใฝ่ฝันอยากจะไปไกลเหลือเกินนะครับ
ฮะ
พอจบอเมริกานี่คือไปเรียนสายอะไรยังไงครับ
จบเศรษฐศาสตร์
อ๋อ
ธรรมศาสตร์ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเรียน
ครับ
MBA ก็ไปเรียนปริญญาโทครับครับที่
MBA บริหารนะครับผม ปอโท
รัฐวิสคอนซิน
วิคอนซินครับ
ไปแล้วก็เมืองแมดิสันเป็นเมืองเล็กๆนะฮะแต่มหาวิทยาลัยเขา
ครับ
campus เขาใหญ่มากแล้วก็คนก็อยู่เยอะ
ครับ อ่า
ก็เจอปัญหาอีกก็คือคิดถึงบ้านเหมือนกัน ถึงแม้จะโตแล้วฮะ
<laughs> ใช่ไหม นั่นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดแบรนด์ตาโลโบหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
มันเป็นยังไงครับถึงมามีโลโบในทุกวันนี้ได้
คือเวลาคนไทยเนี่ยนะฮะ ไปอยู่สมัยก่อนเราไม่เคยทานฟาสต์ฟู้ดเลยนะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นลิ้นเรายังไม่คุ้นกับอาหารตะวันตก
อ๋อ
มันต้องเป็นอาหารไทย
ครับ
พอไปอยู่ทางนู้นเนี่ยนะก็ทานแต่ mashed potato
อื ม
hot dog แฮมเบอร์เกอร์
อืมชีสอะไรพวกนี้อ๋อ
ชีสสปาเกตตี้
ครับ
ทานได้ไม่ถึง3 เดือนนะ
ครับ
ไม่ไหวจริงๆไม่ไหว
เออรู้สึกไม่เลี่ยนแล้ว
เลี่ยนมากเลยก็คือคิดถึงบ้านในแง่ที่ว่าเราอยากทานอาหารไทยด้วย
<laughs> ครับ อืมเครื่องปรุงไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหมครับ
ก็ไป ไม่มีเลยฮะตรงนั้น ก็ดันด้นไปอยู่ปลายเมืองมีร้านอาหาร ร้านขายของชำ
ครับ
ของคนจีน
อ่า
นะฮะ ก็ได้ไปซื้อพวกข้าวสารมาหุงเอง
อืม
ซื้อน้ำปลา
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะฮะ
ฮะ
คือไม่ครบเครื่องฮะน้อยมากเลยแต่ก็ยังประทังชีวิตไปได้
ครับ อ่าอ่า
เรียกว่าทานข้าวสวยคลุกน้ำปลานี่
ครับ
ยังดีกว่าทานแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟราย
<laughs> โอ้ อร่อยกว่าเนาะ
<laughs> อร่อยกว่าเยอะ
คืออยู่ที่นู่นมันเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดถึงเรื่องเครื่องปรุงรสชาติไทยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับใช่ครับแล้วเสร็จแล้วผมก็เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเขา
อืมก็ ครับ อ่าอ่า
ก็ไปเจอพวกเครื่องปรุงนะฮะยี่ห้อฝรั่งเนี่ย
อ่าอ่า
เออก็ดูมาอ่านดูอะไรต่ออะไรมันก็ทำง่ายมากเลยนะ
แล้วครับ
ผมก็ยังนึกว่าเอ๊ะทำไมเมืองไทยไม่มีใครส่งประเภทอย่างเงี้ยแต่เป็นเวอร์ชั่นไทยๆ
มาขายบ้างใช่ไหม อ่า
เอามาขายให้นักเรียนไทยต่างแดนบ้าง
เอ๊ะ หัวแล่นไปแล้ว <laughs> โอ้โห
ไปแล้วฮะ
โอ้ นี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าจริงๆมีเรื่องสนุกมากกว่านี้
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมครับมีเรื่องสนุกมากกว่านี้ในช่วงหน้านะครับในช่วงหน้าอย่าหนีไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าคุณอาคมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าจุดกำเนิดที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมาเป็นเครื่องปรุงอาหารไทยแบบตาโลโบเนี่ยมันมีอะไรยังไงกว่าจะมาเป็นวันนี้ได้ติดตามกันกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงสักครู่เดียวครับ
ขยันหมั่นเพียรอดทน
ครับ
สู้ปัญหานะฮะอย่าย่อท้อ
ครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช วางนโยบายการเปลี่ยนผ่านวงการวิทยุโทรทัศน์ไทย ไปสู่การรับส่งสัญญาณในระบบดิจิตอลเพื่อให้ประชาชนและประเทศชาติได้รับประโยชน์สูงสุด จึงได้จัดทรัพยากรสื่อสารของชาติอย่างโปร่งใส เป็นธรรม ทั่วถึงครอบคลุม ทั้งในด้านการศึกษา วัฒนธรรม ความมั่นคงของชาติ เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างหลากหลาย อย่างมีคุณภาพและเท่าเทียมกัน
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับมาอีกแล้วในช่วงที่2นะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงผมยังอยู่กับคุณอาคมนะครับนี่เจ้าของตัวจริงอยู่ใกล้ๆคุณอาคมนะเทปรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นเครื่องแกงนี่มันโชยมาเต็มไปหมดเลยนะฮะเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้อยู่ห้องทำครัวเลยผมคนหนึ่งอ่ะที่เป็นเด็กเคยไปอยู่ต่างประเทศออสเตรเลียครับที่เมืองซิดนีย์นะครับ
อืม อืม ครับ
ก็รู้ได้เลยครับว่าเด็กซิดนีย์เองไม่พ้นครับต้องพึ่งเครื่องปรุงโลโบ
อ๋อเหรอครับอ๋อเป็นลูกค้าเหมือนกันเหรอครับอ๋อขอบคุณมากครับ
เครื่องปรุงอาหารไทย ครับผมก็คือพูดง่ายๆชอบอ่ะมีหลายคนที่ต้องใช้ตัวนี้ในการทำอาหาร
ครับครับ อืม
เยอะมากแต่ทีนี้เนี่ยบางคนไม่ทราบว่าเจ้าโลโบเนี่ยนะครับผมมันมีรสชาติอะไรบ้างแต่ที่ผมทราบมันก็จะมีพวกหมูแดงด้วย
อืมฮึ
รุ่นแรกๆนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็หลังจากเปิดบริษัทมาได้สัก2-3 ปีเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะคิด เข้าไอเดียนี้ละก็คือทำอะไรที่เป็นซองๆแล้วก็ขายในเมืองไทยส่งไปเมืองนอกได้บ้างเนี่ย
ครับ อืม
ก็เริ่มจากการตั้งเครื่องหมายการค้าของเราก่อน
ครับ
นะฮะเพราะว่า อย่าง ตอนแรกผมก็ไม่ได้กะที่จะทำของไทยให้มัน100% หมดหรือว่าเฉพาะเครื่องแกงไทยๆผมก็เลยตั้งชื่อให้มันเป็นสากลหน่อยว่าเป็นโลโบ
อ่า ครับ ให้มันดูครอบคลุม โลโบ
ใช่ไหมฮะเพราะโลโบนี่จะคลุมสินค้าอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องแกงไทยๆ
อ่า ครับ ครับ
แต่ยังไงก็ตามก็เริ่มที่ทำผงหมูแดง
อ่า
ผงทำสเต๊ะ
อร่อยอันเนี้ยสเต็กนี่ก็ดังมากในต่างประเทศคนชอบกันเยอะ
นะ ฮะ แล้วก็อยากมีของหวานนะฮะของหวานเนี่ยเวลาที่อยู่เมืองนอกเนี่ยนะฮะเวลาไปทานร้านอาหารจีนเนี่ย
ครับ อ่าฮะฮะ
พอทานเสร็จของคาวเสร็จเนี่ยเขาจะเสิร์ฟ
ของหวานต่อ
เต้าหวยอัลมอนด์
อ๋อเหรอฮะ
แล้วให้ฟรีด้วย นะฮะ
อันนี้ก็มาทำเป็นรสชาติได้
แทบจะทุกร้านเลย
อ๋อ
ผมก็เลยมาคิดตัวนี้ด้วยก็เลยทำออกมา3ตัวแรกนะฮะก็คือหมูแดงสเต๊ะแล้วก็เต้าหู้เย็นอัลมอนด์
ครับ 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 อืมตัวนี้นี่คือขายดีมากๆอ๋อ
ขายดีมากๆพอวางจำหน่าย ในกรุงเทพนะฮะได้ประมาณสัก
ครับ
7-8 เดือนเอง
ครับ
ก็มีคนมาติดต่อเพื่อจะเอาไปขายเมืองนอก
แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
โดยแป๊บเดียวโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเขามาติดต่อเราเอง
ส่งออกแล้วโห ก็มาเป็น dealer เรานั่นเอง
ครับมาเป็น dealer เรา
สุดยอดมาก
ฮะ
ปัจจุบันนี้มีกี่รสชาติมีกี่กลิ่นครับโลโบเนี่ย
จาก3รายการนี่มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะฮะเป็น 10เป็น20ปัจจุบันมีประมาณ220
ฮะฮะ ครับ 220 โอ้โห
ครับ
โอ้โหเยอะมากเลยอะ
ครับ แล้วไม่หยุดแค่นี้นะฮะยังมีมาเรื่อยๆครับทุกปีละฮะเราจะมีเพิ่มมา
จะมีอีกเหรอครับโอ้โห แล้วที่ทราบมาคือไม่ว่าจะรสไหนอะไรเงี้ยส่งออกไปเนี่ยได้รับการตอบรับดีมากในต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมันยังไงครับ
ก็ คือยุโรปเนี่ยคือเต็มไปด้วยหลายเชื้อชาติใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ไม่ใช่ฝรั่งอย่างเดียวมาจากเมืองคนจีนเวียดนามอินโดนีเซียครับก็เยอะเขาก็ทานอาหารประเภทเหล่านี้แหละฮะคราวนี้อาจจะเป็นว่าอาหารไทยเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นลิ้นเขา
อืม อ๋อเอเชียก็เยอะเหมือนกัน อืม ครับ
เราทำอะไรออกไปแม้กระทั่งผงทำกล้วยแขกก็ยังขายดี
ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะเป็นไปได้ไงคุณผู้ชมครับผงกล้วยแขกเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ไปขายดีที่ประเทศอะไรครับ
ที่ประเทศ
แถวยุโรปอย่างเงี้ยเหรออ๋อเนเธอร์แลนด์อ่า
เนเธอร์แลนด์ ฮะเพราะเขามีชาวอินโดนีเซียเยอะแต่ตอนแรกผมนึกว่าขายไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีกล้วย
ครับ อื
ไม่มีกล้วยน้ำว้าอย่างบ้านเราแต่จริงๆเขามีเยอะ
ม อ่าครับ ครับ
เขานำเข้าจากแอฟริกา
อ๋อมีถึง220กว่าชนิดเนี่ยนะครับผม
ครับ
มันเยอะมากเลยไม่เบื่อเหรอครับ ทำไมคิดได้เยอะขนาดนี้
ไม่เคยเบื่อฮะ
ฮะ
ยิ่งมีอะไรใหม่ๆให้ลองทำหรือว่าทำออกมาจริงๆเนี่ยยิ่งสนุกนะฮะ
ครับผมมันเป็นยังไงบ้างกับการทำงาน
สนุกมากๆกับการทำงานอันนี้
ครับ
ครับเพราะว่าเราได้เพิ่มยอดขายออกไปนะฮะพนักงานก็มีงานทำเพิ่มนะลูกค้าก็รู้จักเราเพิ่ม
อืม ครับ ครับ
นะฮะก็ ดีฮะในการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
อืม
ผมสนุกกับมันมากทีเดียว
อืมแล้วที่ผ่านมาเนี่ยในการทำงานในที่คุณอาคมบอกสนุกเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรบ้างอย่างเช่นลูกค้าตอบรับดีไหมมีลูกค้าชื่นชมไหมมีลูกค้าแบบ complain เราบ้างไหมมีไหมครับ
อ๋อทำการค้าแบบนี้นะฮะมีลูกค้าติชมมาเสมอนะทั้งคอมเมนต์ทั้ง complain ทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยเสมอ
ยกตัวอย่างหน่อยผมอยากฟังมีสักเรื่องสนุกสนุกไหม
ก็เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะฮะ
กลางปีที่แล้วเอง
กลางปีที่แล้วเอง
สดสดร้อนๆนะ
ครับสดๆร้อนๆก็มีลูกค้าเจ้าหนึ่งนะฮะเป็นแม่บ้านนะฮะ
<laughs> ครับ ฮะ
อายุก็ประมาณ40กว่านะฮะ
อืม
ก็โทรศัพท์มาที่ call center เราที่ customer service บอกว่าเนี่ยตายแล้วเขาเป็นแฟนประจำของโลโบเลยเขาตกใจมากเลยไปเจอน็อตเจอสกรูเล็กๆอะฮะประมาณครึ่งเซนเล็กๆเองนะฮะ
ครับ ฮะ สกรู
ฮะสกรูมีเกลียว
เจอในไหนครับใน
เจอเขาบอกว่าเจอในสินค้าผัดกะเพราของเรา
คือเขาทำอยู่แล้ว
เขาทำอยู่
แล้วเจอสกรูในนั้น
แล้วเขามาเสิร์ฟเนี่ยพ่อบ้านก็เจอ
อ๋อ
นะฮะ เราก็ตกใจมากเลยแต่ยังไงก็ตามเราก็ส่งทีมงานเนี่ยไปพบท่านนะฮะก็
ครับ
คือเรื่องหลักฐานเรื่องว่าเชื่อได้ไหม
ครับ
ลูกค้าเจ้านี้เชื่อได้แน่เลยว่าพูดความจริงนะฮะ
อ่าครับครับ
ก็ เราก็ไปเอาสกรูนั้นมาขออนุญาตมาบอกเราจะเริ่มสอบสวนเลยว่าอันเนี้ย
อืม ครับ ครับมาจากไหน
มาจากไหน
อ๋อ
มาจากโรงงานเราหรือมาจากไหน
ครับครับ
คือตอนนั้นเนี่ยเราเรื่องคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน
ครับ
เราใช้กันแพร่หลายมากในวงการผู้จัดการเรา
ฮะ ครับ
นะฮะ เรา support ที่จะให้ทุกคนเนี่ยเล่น LINE
ฮะ
นะฮะแล้วเราก็มีกลุ่ม management นะฮะก็ประมาณ9ฝ่าย9คนเนี่ย
โอ้ครับผม
ก็ติดต่อกัน
ครับ
เราทำงานกันทั้งคืน
อ๋อ
แม้กระทั่งผมจำได้ก่อนนอนเนี่ยประมาณเที่ยงคืน
ฮะ ครับ
เรายังสื่อสารกันเลย
คือยังไม่ได้หลับอ่ะ
ไม่หลับเลยว่าเอ๊ะไอเนี่ยมันมาจากไหน
หาต้นตอ
เราก็เริ่มต้นที่ production ว่า
ครับ
เอาอันนี้ถ่ายรูปแล้วก็กระจายไปทางไลน์ไปให้เขาดูว่า
อืม
ขนาด
ไซส์นี้ครับ
สีสัน สีมันค่อนข้างจะเป็นทองเหลือง
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็ให้ production ไปติดต่อฝ่ายวิศวกรรมวันรุ่งขึ้นเช้าวันนั้นเลยบอกไปหามาซิในโรงงานเรามีอย่างนี้ไหม
ครับ
นะฮะ วิศวกรรมก็ตอบกลับมาบอกว่าไม่น่ามีนะฮะเพราะส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นสเตนเลส
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็น็อตสกรูแบบนี้เนี่ย มันไม่น่าเอามาใช้ในโรงงาน
อืม
ผมก็ดูแล้วเอาขึ้นมาพิจารณาดูแล้วผมก็คอมเมนต์ประการแรกเลยเอ๊ะมันน่ามาจากเฟอร์นิเจอร์อะไรสักอย่าง หรืออาจจะเป็น
<laughs> รู้สึกได้รู้สึกได้
รู้สึกได้ฮะด้วยความชำนาญประสบการณ์
ครับครับ อื ม
หรืออาจจะเป็น ของเล่นไม้ของเล่นไม้นะฮะที่เด็กเล่นแล้วก็เขาติดสกรูนี้อะไรเอาไว้
สักชิ้นหนึ่งอืม ครับ ครับสรุปว่าเป็นไง
เสร็จแล้วถามไปถามมาก็มีคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่า มันเป็นอุปกรณ์ในครัวหรือเปล่า
อ่า
ก็มีอยู่คนหนึ่ง
ครับ
เป็นผู้จัดการฝ่ายขายเขาเข้าไปดูในครัวเขาบอกผมก็บอกตะหลิวไหมเขาบอกเอ๊ะเดี๋ยวนี้ตะหลิวใช้เป็นสเตนเลสหมดแล้ว
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่ในบ้านเขามีไม้ตะหลิวไม้อยู่อันหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าใกล้เคียงมากเลยครับ
ครับ
ก็ไปที่ตลาดไปดูว่าในปัจจุบันนี้ยังมีขายอยู่ไหม
อ่าฮะ
ก็ไปหาดูซื้อมา 2-3 อัน
ครับ
ปรากฏว่าเหมือนกันเดี้ยเลยครับ
เป๊ะเลยโอ้ไม่น่าเชื่อ
เป๊ะเลยฮะ เพราะฉะนั้นภายใน 48 ชั่วโมงผมก็ส่งพนักงาน customer service เนี่ย
ครับ
กลับไปหาลูกค้าเจ้านี้ใหม่
ครับ
พนักงานคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าคุณนายคะ ขอเข้าไปในครัวหน่อยสิคะ อ่ะคุณนายก็เข้าพาเข้าไป
ครับ
ขอดูอุปกรณ์ในการทำครัวหน่อยสิคะ
ครับ
เขาก็ให้ดู
อืม
ขอดูตะหลิวหน่อยสิคะ เขาก็หยิบตะหลิวมาให้ดู 2-3 อันเขาไปเอาตะหลิวไม้มาแล้วเขาก็เห็นเหลือไอ้รูนั่นน่ะมันโหว่
<laughs> อ่าอ่าครับครับ อ๋อ
บอกคุณนายคะ
เจอแล้ว
อันเนี้ยมันเคยอยู่ที่นี่นะคะ
<laughs> ครับผม
ขายลงไปใช่เลย
คุณนายว่าไงครับคุณนายว่าไง
คุณนายอึ้งเลยครับ อึ้งเลยครับ
<laughs> นิ่งเลยใช่ไหมครับโอ้สุดยอดอ่ะ
นิ่งเลยครับ ก็อ๋อว่า
ครับ
มาจากคุณนายเองมาจากครัวเขาเอง
แล้วแล้วแล้ว แล้วตัวคุณนายว่าไงว่าจะ
บอกโอ้โหเก่งมากเลย
ครับผม
อันเนี้ย สามารถทัน
เออเออเออครับ
ใจว่าไปค้นหามาได้ว่ามาจากตะหลิวอันนี้เองแล้วเขาก็
โอ้โหสุดยอด
จะเป็นลูกค้าพันธุ์แท้
ของโลโบต่อไป
ของโลโบต่อไป
นี่คุณผู้ชมครับเรื่องที่คุณอาคมเล่าเนี่ยเหมือนกับ ซีรีส์สอบสวนเลยนะ
ใช่ครับใช่
คือเราต้องไปตามมาเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยคือเป็นการใส่ใจลูกค้าแบบผมให้5ดาวครับดีไม่ดีให้10 เลยเพราะว่า
อืมอ๋อขอบคุณครับ
ในเวลา48ชั่วโมงนี้ไปถึงบ้านลูกค้าเพื่อไปหาต้นตอว่ามันเจออะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ อืมอืมฮึ
นี่คือความใส่ใจนะครับของคุณอาคมและทีมงานมากๆเลยนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นระดับโลกนะครับวันนี้เนี่ยยังไม่จบหรอกเพราะว่าคุณอาคมเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับจะมาบอกเคล็ดลับและสูตรความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจแบบนี้ว่าวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไรถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากทราบอย่าเปลี่ยนช่องหนีไปไหนเดี๋ยวกลับมาอีกสักครู่เดียวกับรายการฝันให้ไกลไปถึงนะครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
ประชากรกว่า 67 ล้านคนในประเทศไทย พบว่ามีการใช้เลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่กว่า 100 ล้านหมายเลข ทั้งแบบลงทะเบียนรายเดือน และใช้บริการแบบเติมเงินรายวัน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นไม่มีการลงทะเบียน จึงทำให้เกิดช่องว่างในการนำเอาหมายเลขโทรศัพท์ไปใช้ในทางที่มิชอบ และอาจเป็นอันตรายต่อสังคมไทย กสทช. คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการลงทะเบียนผู้ใช้บริการ เพื่อประโยชน์ในการรักษาสิทธิ์ของผู้ใช้บริการ การรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของสังคมไทย จึงได้ออกกฎเกณฑ์เพื่อกำหนดให้ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย มีหน้าที่จัดเก็บข้อมูลผู้ใช้บริการตามประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์การจัดสรรและบริหารเลขหมายโทรคมนาคมทางกสทช.ได้สร้างเครื่องมือสนับสนุนการดำเนินงานขึ้น เพื่อให้ประสบผลสำเร็จ โดยได้พัฒนาโปรแกรมการลงทะเบียนผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ผ่านระบบสมาร์ทโฟน 2 แชะแวะลงทะเบียนซิม เพื่อสนับสนุนผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ และผู้แทนจำหน่ายสำหรับการขายซิมการ์ดใหม่ และสำหรับการลงทะเบียนซิมการ์ดเก่าที่ใช้งานอยู่ แต่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน โดยทำให้การลงทะเบียนนั้นสะดวกปลอดภัยและน่าเชื่อถือ รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงขอเชิญชวนผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการแบบลงทะเบียนรายเดือน หรือการใช้บริการแบบเติมเงินที่ยังไม่ได้มีการลงทะเบียนมาลงทะเบียนกัน เพื่อสังคมที่ปลอดภัยมาร่วมใจลงทะเบียนนะคะ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากกสทช.สัปดาห์หน้าฝันให้ไกลไปให้ถึงจะมีเรื่องราวดีๆแบบไหนอย่างไร มาติดตามชมกันได้ที่นี่เวลาเดิม สวัสดีค่ะ
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงแล้วนะครับผมอยู่กับกรรมการผู้จัดการคนเก่งของเรานะครับผมคุณอาคมครับเราชมมาถึงช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคงอยากจะทราบข้อคิดดีๆในการดำเนินธุรกิจนะครับผมและผมอยากให้คุณอาคมครับช่วยฝากให้กับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆเยาวชนที่กำลังชมรายการอยู่หน่อยครับ
ครับ เด็กๆเยาวชนจะใฝ่ฝันเหมือนผมตอนเด็กๆก็ได้นะฮะเพราะว่าหลายปีมาแล้วจนกระทั่งผมประสบความสำเร็จนี่ก็เพราะว่ามีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากจะทำอะไรแล้วเราก็เริ่มทำแล้วเราก็ไม่ย่อท้อนะฟันฝ่าอุปสรรคไปเรื่อยๆ
ฮะ อืม ครับ ครับ อืม
จนเกิด ความสำเร็จมาจนถึงวันนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองเด็กนะฮะว่า
ครับ
เด็กอยากจะใฝ่ฝันอะไรก็ปล่อยเขาเถอะ
อ่า
ให้เขาฝันไป
ครับ
นะฮะมิหนำซ้ำเราต้องช่วยกระตุ้นช่วยเป็นกำลังใจให้เขา
ครับ
ทำความฝันนั้นให้สำเร็จ
ครับ
สักวันหนึ่ง
ครับ
มันไม่จำเป็นหรอกฮะที่เราอยากจะให้เขาเป็นนู่นเป็นนี่
อืม
ในที่สุดแล้วเขาอาจจะมาเป็นก็ได้แต่ในระยะเริ่มต้นเนี่ยปล่อยเขาเถอะ
ให้เขาลองก่อน
ให้เขาลองก่อนอย่าไปบังคับ
อืม ครับ
อย่าไปบังคับว่าโตขึ้นจะต้องเป็นหมอนะจะต้องเป็นวิศวกรนะ
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่อย่าไปบังคับเขาไม่งั้นมันจะปิดกั้นความฝันเขา
อา ครับ อ๋อสำคัญมากผมชอบมากครับที่คุณอาคมบอกว่าคือให้ผู้ปกครองปล่อยซะให้ลองดูก่อนว่าเขาอยากจะเป็นอะไรแล้วถึงเวลาเขาอาจจะเป็นอย่างที่ผู้ปกครองอยากต้องการก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาเจอทางของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นในสิ่งที่เขาชื่นชอบและดีกว่าก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มต้นก็คือเราต้องมีความฝันแล้วก็ต้องลงมือทำด้วย
นะครับ อืม ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นี่คือความสำคัญจริงๆนะครับ
ครับต้องขยันหมั่นเพียรอดทน
ครับ
สู้ปัญหานะฮะอย่าย่อท้อ
ครับ นี่เลยกำลังจะบอกว่าอยากให้คุณอาคมเนี่ยให้กำลังใจกับน้องๆเยาวชนครับที่บางทีอาจจะต้องเจออุปสรรคและเกิดความท้อแท้ใจในการดำเนินชีวิตหรือว่าจะทำอะไรต่างๆเนี่ยครับอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมครับ
อืมอืม ครับ ใช่ครับ ครับคือเขาผ่านชีวิตมานานนะฮะ
ครับ
ชีวิตเนี่ยย่อมมีอุปสรรค
อืมฮะ
แต่พอถึงเวลาหนึ่ง เราก็ได้พัก
ครับ
ก็คือตอนเวลาเรานอนเนี่ย
อืม
มันเป็นเวลาของเราเราไม่จำเป็นต้องเอาความทุกข์เอาปัญหาอะไรมารุมเราตอนที่เวลาเราพักผ่อน
ครับ ครับผม
เราปล่อยมันไปเลยนะอันนี้ผมทำเป็นประจำ
ครับ อ่า
ตอนขณะที่ผมนอนเนี่ยผมจะคิดถึงสิ่งที่ดีๆ
เหรอครับ
งานอดิเรกที่ผมชอบ
ฮะ
ความสำเร็จที่เคยทำมาแล้ว
ครับ
มันจะทำให้เรานอนหลับแล้วก็ตื่นมาเนี่ยจะมีกำลังใจในการฟันฝ่าอุปสรรคต่อไป
โอ้โหเยี่ยมเลยเป็นเทคนิคนึกอย่างหนึ่งคือว่าที่เราก่อนที่เราจะนอนเนี่ยให้เรานึกถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำมา
ครับ เคยทำมาแล้วฮะ
เราประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วรู้สึกดีแล้วมันก็จะทำให้เราหลับอย่างมีความสุข
ใช่ครับ อืมมีความสุข
อ้าวนี่เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับผมเมื่อพูดถึงเรื่องของส่วนรวมกันบ้างดีกว่านะครับ
อ่าครับ
มีไหมครับมีความฝันอะไรที่อยากจะทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ส่วนรวมอะครับ
อ๋อครับ คือบริษัทเราก็ทำ CSR นะฮะ ก็คือเราช่วยเหลือสังคมตลอดมาแทบจะทุกปีแหละครับ
ฮะ อ๋อ
แต่ปีนี้เนื่องจากว่าเราครบ 40 อายุครบ 40 ปีใช่ฮะ
40 ปีแล้วครับ
เราก็คืนกำไรให้กับผู้บริโภค คืนกำไรให้กับลูกค้า คืนความสุขให้ประชาชน
นี่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปีนี้เนื่องจากว่าเลข 40 เนี่ยสวยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราก็ระดมทุน
ฮะ
เพื่อให้ได้กองทุนไปสนับสนุนโรงเรียนชนบท
โอ
40 โรงเรียน
้ 40โรงเรียนเลยเหรอครับ
40 โรงเรียนฮะ โรงเรียนละ 50,000 บาทนะฮะ
โอ
แล้วก็ได้ทำกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอนเสริมนะฮะเพื่อที่ประชาสัมพันธ์
้ ครับ ฮะ
การบริจาคเงินในครั้งนี้ด้วยนะซึ่งก็ได้ทำไปแล้วที่สวนหลวงร.9
อ๋อ
คือคติพจน์ในการดำรงชีวิตของผม แล้วก็ชีวิตการทำงานด้วยเนี่ยนะฮะก็คือว่าเราต้องระลึกถึงบุญคุณคน
ครับ
เรื่องการทำงานเนี่ยเราก็ต้องระลึกถึงบุญคุณลูกค้า
อ๋อ
ปัจจุบันนี้เรามีลูกค้าอยู่เป็นล้านล้านนะฮะทั่วโลกเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจ
โห ครับ
เกี่ยวกับลูกค้า ลูกค้าจะมีปัญหาอะไรเราต้องรีบสนองตอบแก้ปัญหาให้เขาเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
Product ของเราก็ตาม แล้วก็ 40 ปีที่เราครบอายุในการทำงานมาเนี่ย
ครับ
เราก็พร้อมที่จะคืนกำไรให้กับลูกค้า แล้วก็คืนความสุขให้กับสังคมด้วย
คุณผู้ชมครับและก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยนะครับผมวันนี้คุณอาคมบอกผมว่ามีของขวัญช่วงปีใหม่แบบนี้มาแจกคุณผู้ชมด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่ส่ง SMS เข้ามาใช่ไหมครับ30ท่านแรกเท่านั้นครับบอกว่าคุณชื่นชอบโลโบรสชาติไหนใช่ไหมครับส่งข้อความนี่ตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับส่งมา30ท่านแรกก็จะมี
ใช่ครับ
gift set มอบให้เป็นอะไรนะครับ
ครับ เป็นสินค้าใหม่ที่เรากำลังจะวางตลาดในไม่ช้านี้นะครับ ซึ่งท่าน 30 ท่านแรกเนี่ยจะได้รับ เป็นลูกค้ารายแรกๆของประเทศเลยครับ
คือทราบก่อนเลยใช่ไหมครับผม
ทราบก่อนเลยครับก่อนที่เราจะวางจำหน่ายด้วยซ้ำ
เอาโห นี่นะครับคืนความสุขจริงๆนะครับก็เป็นการส่งของขวัญช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับจากโลโบนั่นเองล่ะครับวันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณครับคุณอาคมนะครับที่เสียสละเวลามาเล่าถึงชีวิตและความสำเร็จให้ฟังด้วยนะครับกราบขอบพระคุณคร
ครับยินดีคัรับ
บ คุณผู้ชมครับถ้าอยากประสบความสำเร็จอยากจะเจอวันที่สดใสแบบคุณอาคมนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Global Food จำกัดนะครับผลิตภัณฑ์ตาโลโบเห็นไหมดังไปทั่วโลกแบบนี้เนี่ยนะครับผมอย่าลืมชมรายการของเราด้วยแล้วก็ทำตามอย่างที่คุณอาคมแนะนำนะครับน้องๆครับวันนี้หมดเวลาของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมและคุณอาคมต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนขณะที่ผมนอนเนี่ยผมจะคิดถึงสิ่งที่ดีๆ
เหรอครับ
งานอดิเรกที่ผมชอบความสำเร็จที่เคยทำมาแล้ว
ฮะ ครับ
มันจะทำให้เรานอนหลับ แล้วก็ตื่นมาเนี่ยจะมีกำลังใจในการฟันฝ่าอุปสรรคต่อไป
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง